สำหรับผมแล้วถือเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจระหว่างคนกับสัตว์นะครับ เมื่อสาวน้อยช่วยชีวิตลูกกระรอกกำพร้าและส่งกลับคืนสู่ป่า ก่อนจะกลับมาพร้อมกับลูกน้อยในท้อง เมื่อคุณพบเห็นสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บ ก็อาจจะเป็นไปได้ยากครับที่เราจะช่วยมัน เพราะว่าเนื่องจากเราไม่รู้วิธี และก็ไม่รู้ว่าจะช่วยชีวิตได้หรือไม่ แต่เรื่องราวที่สร้างความประทับใจนี้เกิดขึ้น เมื่อสาวน้อยที่ชื่อว่าไซโมนนะครับ เป็นสาวชาวแอฟริกาใต้ เข้าใจความรู้สึกเป็นอย่างดี เพราะว่าเมื่อย้อนไปปี 2016 เธอพบกับลูกกระรอกตกจากต้นไม้ และเธอพยายามมองหาแม่ของมันรอบๆ แต่ไม่เห็นกระรอกสักตัว ในตอนนั้นเธอต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดี กับลูกกระรอกที่มีอายุเพียง 5-6 วันเท่านั้น ตอนนั้นอากาศเริ่มเย็น ทำให้เธอตัดสินใจที่จะพาลูกกระรอกกลับมาที่บ้านเพื่อช่วยชีวิต หลังจากนั้นไซโมนรู้ดีว่าลูกกระรอกอาจจะไม่รอดชีวิต ถ้าต้องอาศัยอย่างโดดเดี่ยว โดยที่ไม่มีแม่คอยดูแล ดังนั้นไซโมนจึงกลายเป็นแม่บุญธรรม และตั้งชื่อกระรอกน้อยว่าดิงเจ็ต ไซโมนยอมรับว่าการเลี้ยงกระรอกไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งช่วงเวลา 2-3 สัปดาห์แรก เธอต้องตื่นแทบทุกชั่วโมง เพื่อคอยดูแลและให้อาหาร จัดการกับของเสียต่างๆ หลังจากนั้นเธอต้องพาดิงเจ็ตไปทำงาน และเก็บเธอไว้ใกล้ตัวตลอด ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 3 เดือน เธอใช้กล่องรองเท้าและผ้าห่มให้ความอบอุ่น ให้รู้สึกเหมือนกับเป็นรังของมัน แต่เหมือนกับว่าดิงเจ็ตจะชอบความอบอุ่นจากไซโมนมากกว่า และรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับเธอ ดิงเจ็ตได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงน้อย ที่ไซโมนจะพาไปไหนต่อไหนด้วยเสมอ เวลาเดินทางมันรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ออกผจญภัย ไปบนท้องถนนภูเขาและธรรมชาติ แต่ไซโมนรู้ดีว่าสักวันเธอต้องปล่อยดิงเจ็ตกลับคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งเธอเองก็ไม่อยากบอกลา พอมันเติบโตขึ้น เธอก็เริ่มปล่อยให้มันอาศัยอยู่นอกบ้านของเธอ หลังจากใช้เวลาอยู่ข้างนอกเป็นครั้งแรก มันก็จะกลับมาทุกๆเย็น มีเพียง 3 คืนเท่านั้นที่มันหายไป และกลับมาในตอนเช้าจนกระทั่งดิงเจ็ตท้องโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันเลือกบ้านของไซโมนซึ่งเป็นสถานที่ที่มันไว้ใจ และปลอดภัยมากที่สุด แทนที่ดิงเจ็ตจะเลือกต้นไม้ป่าในธรรมชาติแต่มันกลับเลือกบ้านของไซโมน ซึ่งเธอก็ใช้กระดาษชำระ ช่วยให้มันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และแล้วดิงเจ็ตก็กำเนิดลูกน้อยออกมาได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามการตั้งครรภ์ครั้งแรกของดิงเจ็ตไม่ได้มีสัญชาตญาณตามธรรมชาติเหมือนกับกระรอกทั่วไปทำให้ไซโมนต้องคอยช่วยเหลือมันตลอด เวลาการคลอดตลอด1 ชั่วโมงเต็ม แต่นั่นไม่เพียงพอจะช่วยชีวิตลูกน้อยได้ เธอคิดว่าดิงเจ็ตอาจจะอายุน้อยเกินไปเพราะมันตั้งท้อง เวลานั้นดิงเจ็ตอายุเพียงแค่ 6 เดือน แต่หลังจากนั้นไม่นานดิงเจ็ตก็กลับมาตั้งครรภ์อีก เธอสังเกตว่าตอนนี้การตั้งครรภ์ครั้งที่2ของดิงเจ็ตตัวของดิงเจ็ตค่อนข้างจะอ้วนและมีสุขภาพดีมากกว่าครั้งที่แล้ว และมันก็คลอดลูกเองได้สำเร็จ ก่อนที่อีก 5 เดือนต่อจากนั้นมันก็ตั้งท้องและออกลูกมาอีก1ตัว และเป็นครั้งแรกที่ไซโมนได้เลี้ยงลูกกระรอกเพราะว่าดิงเจ็ตไม่มีนมให้กับลูกๆของมันเลย ปัจจุบันไซโมนมีสายสัมพันธ์ที่งดงามกับดิงเจ็ตและลูกๆของมัน หวังว่ามิตรภาพอันงดงามนี้จะอยู่ต่อไปอีกนานแสนนาน ก็หวังว่าความสัมพันธ์อันงดงามนี้จะเป็นตัวอย่างให้กับโลกนี้นะครับ ได้เห็นว่ามนุษย์กับสัตว์สามารถอยู่ร่วมกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ